โอ้ย ไอ้ยึดโตแล้ว
ยังบ่ทันได้กู้เลย
ฮะ
ยังบ่ทันกู้อยู่ยังไล่ไม่อยู่ผู้โอ้ย
เออกลางมองอ่ะบ่
เออ บรรยากาศยามแมลงนะพี่น้อง โอ้โกย
ปลาตะเพียนน้อย
เฮ้อมาเลย
ปลาตะเพียนน้อย เฮ้ย
มองน้อยเฮ้ย กูมา
กู้มาโลดแล้ว
เจ้าต้องไปอยู่มันจะถอนแสงปะ
แต่บรรยากาศ
พูดทางพูดตะกอไผ่พูด
บ่เห็นติล่ะ
เออย้อนเข้ามา
ปลาตะเพียนน้อยไปปิ้งเนาะ บ่ได้ดอกตัวใหญ่มัน
กู้มาโลดกู้มาโลด เฮ้ยฮ้อน ไปหาอาบน้ำเลยคือไปหาแรงซีก่อน ต้มน้องงัวค่ะ ได้งัวลูก เออ โอ้โห
นี่น่ะ เอานะแม่เนี่ยไปใส่น้ำพ่อนะแม่
เล่นทางนะบอย
ปลาซิวตัวเดียวนะครับ เอามันตายแล้วปลาซิว
ตายแล้ว นี่ได้เลยเด้ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่สิเนาะ
ตัวน้อยก็มี เอาตัวน้อยกัน
ไปออกแต้ม โอ้ยบอยบอย
ไปแหละ
จะเอาปลาตะเพียน
บ่ได้กินโลดจำไหม
นั่น
นี่
ไปเบิด
ไปเบิดปัดนี่
แล้วใครจะปล่อยเลย
ฮ่า
เบิดบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว
เป็นหยัง
มันรุดมือ มันรุดถัง
มันโดดออกแต่ทางเลย ทางน้อย
นี่อยู่วางกลาง มันต่ำไป
มันไปแล้ว
ตะเพียนหน่อย
พูดละ พูดประชา
ไปไปสาวอยู่พวกพี่น้องไปสาวอยู่สวนพวก ดอกกระเจียว โอ้ยมันขึ้นดอกจุดแก้ไปเลย โอ้
ปลาขาวมันน่ะ มันบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่มันยาวมัน
เงี้ยขาวๆนี่จ้ะ
ปลาตะเพียน
พี่นี่ มองนี่ ขาวๆ นี่นี่เออ
ถ้ามันบ่หลุดไปกะ
นั่นดิ
แม่ให้ป้อยอยู่แล้วแหละคันว่าปลาขาวมันน่ะ คันมันบ่ใหญ่บ่ให้กินปลาขาวมันแนวมันใหญ่โตละเป็นโลสองโลโห
โกย
นี่ปรากฏก็มี
ไปแล้ว ฮะ
ปรากฏถึกแล้วออกไปไว้
อ้า ใส่
ปรากฏว่าปล่อยบางหันน่ะเด้
ของแนวป้อยเฮ้ย
เออ เด็กพี่น้อง
ป้าบัวกับป้อยป่าหลายสนิทอยู่พี่น้องแต่ว่าน้องเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
ได้มันตัวใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่
ก็เอายากแน่ ผู้ใหญ่ไว้เด้อปรากฏนะ
เออปรากฏตัวใหญ่อยู่
ปรากฏดิ
ปล่อยเด้อ
ปล่อยน้ำลังหมู
โอ้ย
นี่ปลาซิวนี่
ยังว่าให้ปล่อยเด้ออยู่ เขามองแล้วยังให้ปล่อยอยู่
เอามาทางนะ
ปล่อยตัว เอาไว้กินตอนมันใหญ่ๆปรากฏนะ ตัวเดียวพอลาบโลด
โอ้ยกล้องก็จะแม่นสั้น
ตั้งไว้ติตั้งบ่ได้บ่
ปลา
ป้าปลาซิวใหญ่ดีเนาะ
อืม
ต้องหามองปลาซิวให้เห็นละ ปล่อยแม่บาด ปลานวลจันทร์น้อย
มันก็ต้องจันหน่อยเดี๋ยวไปถือ
โอ้ยพอปล่อยน้ำลังโอ้คือตัวน้อยแท้
โอ้ยคนนี้ไปถือในใดบ้านี่
ห้อยเงี่ยงลายเฮ้ย
หัวหน้านี่ หัวหน้าถือในใดนี่หัวหน้า
เข้าเงี้ยงเพิ่นแล้วเนาะ
ปลากดปลานวลจันทร์ปลาขาวมัน ปลาตะเพียน ปลา เนี่ยก็ปลาเค็งไง ปลาบัวปล่อยอยู่นี่นะปลาเค็งแบบเบาเอื้อเลี้ยงนะพี่น้อง แต่ปล่อยธรรมชาติบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่จักบ่
ปีนไปเบิดแล้วบ่จักน้ำไหล
อย่า ไปแล้วก็ไป
อ่ะปล่อย
ไปลงมาดิไปโอ้ยลอยเลย
ปล่อยป่าถือว่าปล่อยเยอะอยู่ได้ปล่อยหลายอยู่ปีนี้กัน
ปลานี่ลายนะปลานิ่นนี่
<laughs>
แล่นเซลๆอยู่
ปลานิล ส่วนปลาธรรมชาติกับปลาดุกปลาข้อกับลายในนี่นะ
ปลาข้อตัวอันมันเรียกลูกเอาแล้ว
มันบุบบุบอยู่เอามันได้
ตัวบักใหญ่เลย
ง่าย
ยามคืนมันบวบวบักใหญ่เนาะ
น้ำมันเลิก โอ้ยโหลดคลิปไว้อยู่
บ่ได้บ่ได้มันดอกทำนี่
อัปโหลด
พี่น้องคะมาฮอดนี่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่คุณด้วยจ้าเดี๋ยวจะไปหาอาบน้ำอาบในแล้วก็
ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วนี่พี่น้องบ่แม่นน้อยแล้วนี่
จะขึ้นไปหาเจซีนะคะคือไปกินน้องงัวนางโตมาอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ยเด้อ
ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ไปดิ